ขายประจำเลยเนี่ยขายประจำเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ อันนี้แม่ควานนะคะมาอ่าหลังจากขายผลไม้เสร็จนะคะ ก็เลยมาเอาบุญมาเอาบุญพาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกทุกท่านนะคะ มาเอาบุญกฐินเนาะ อ่าคนเยอะนะคะแม่แม่คะนะคะ คนเยอะเนาะอ่า แม่ควานก็ได้มากับคุณตานะคะ อ่าอ่าเอากฐินพรุ่งนี้ก็จะพาท่านไปแห่ <laughs> อ่า ไปแห่นะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะ แม่แม่ขานะคะมาเอาบุญด้วยกันนะคะ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ รอพระคุณเจ้านะครับซึ่ง ตามกำหนดหมายนะครับท่านก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับในเวลานะครับ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มนะครับ
เยอะเลยนะคะเยอะเลยนะคะ
ก็ทุกท่านก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่านี่นะคะแม่แม่ขานะคะ
ซึ่งในการสงฆ์นะครับในวันนี้นะครับก็
ท่านดูนะคะ
พระคุณเจ้านะครับจาก
นี่ อ่าคุณยายก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่
เจ้าคณะตำบลนะครับ
เอฟ ซี ในงานกฐินด้วยนะคะมา
พระนคร
อ่าคุณยายก็มาเอาบุญแล้วก็ขอเป็นสะพานบุญให้
เจ้าอธิการอภรทิตสโรนะครับท่านมาเป็นประธานสงฆ์นะครับ
อ่าคุณพ่อคุณแม่เอฟ
ในค่ำวันนี้นะครับ
ซีทุกทุกท่านนะคะอ่าค่ำคืนนี้นะคะ
ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสนะครับก็เป็นคุณ พ่อสงวนนะครับ
อ่าพรุ่งนี้เขาก็จะทำการแห่นะคะพรุ่งนี้คุณยายก็
รุ่งเรืองนะครับ เจ้าภาพ ประธานนะครับ
อาจจะถ่ายเป็นคลิปให้ท่านดูอีกนะคะ
สักครู่นะครับก็จะได้เชิญท่านนะครับ
ชาวบ้านเยอะนะคะชาวบ้านเยอะนะคะ
จุดธูปเทียนนะครับ
เอ่อมามาฟังพระ อ่าท่านสวดเนาะ มาเอาพร
ครับด้านหน้ายังมีที่ว่างอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดที่
ปีนี้น้ำท่วมนะคะปีนี้น้ำท่วมนะคะแม่แม่ขานะคะ
เข้ามาแล้วยังมีที่นั่งนะครับ
ปีนี้น้ำท่วมก็ไม่ค่อยจะคลึกคลื้นเท่าไหร่นะคะเหมือนกับทุกๆปีนะคะ
ด้านหน้านะครับก็ยังมีที่นั่งเหลืออยู่นะครับ
คนไม่ค่อยเยอะ
ขอเรียนเชิญด้านหน้านะครับ
ปกติจะเยอะกว่านี้นะคะแม่แม่ขานะคะปกติจะเยอะกว่านี้ปีนี้น้ำท่วมแล้วก็อีกอย่างก็โควิดด้วยเนาะ อ่าโรคระบาดก็ อ่าไม่ค่อยไม่มีเจ้าภาพทุกปีเจ้าภาพมาจากนครปฐมปีนี้จะมาหรือเปล่านะเจ้าภาพอ่าเพราะว่า อ่าแม่ควานก็ไม่เคยได้ออกมาวัดนะคะ อ่ายุ่งกับ อาการ อ่าเลี้ยงช้างหาอาหารให้น้องช้างกินก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่เนาะอ่าวันนี้ก็พาแม่ๆนะคะมาเอา อ่าบุญบุญกฐินอ่าคุณยายก็ขอเป็นสะพานบุญ อ่าให้กับอ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ อ่าขอเป็นสะพานบุญนะคะ นี่นะคะบรรยากาศกลางคืนนะคะบรรยากาศกลางคืน อืม นะคะ นี่นะคะปีนี้ปีนี้น้ำท่วมนะคะอ่าก็ อ่าไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะคะอ่า นี่นะคะ อ่ากฐินสามัคคีนะคะที่พวกเราชาวช้างก็อ่าแล้วแต่อ่าเขาไม่ได้บังคับนะคะแล้วแต่ใครจะทำบุญศรัทธามีมีน้อยทำน้อยมีเยอะทำเยอะนะคะแม่แม่ค้านะคะ อ่าปีนี้ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ อ่าเพราะว่าช่วงโรคระบาดเนาะ อ่าก็ อ่าให้ท่านมาดูนะคะ เยอะนะคะเยอะนะคะชาวบ้านเรา <laughs> อ่าหลายๆท่านเลยไม่ไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ <laughs> ปิดหมดนะคะอันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่นะคะ <laughs> อ่าท่านผู้ใหญ่ของเรานะคะ อ่านี่นะคะบรรยากาศนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟังพระเทศนะคะแม่แม่คะนะคะเดี๋ยวมามามาฟังพระเทศเนาะ อ่าก็ <coughs> อ่าก็เป็นสะพานบุญให้กับแม่แม่นะคะค่ำคืนนี้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ฮะ บึนหมัว มือตัว เออ เออ
เออันนี้
เออเนาะช่วยแล้ว มือตัว
แจก
เอ๊
อันนี้
นี่นะคะแม่แม่คะนะคะก็บรรยากาศกลางคืนเนาะ
จะแจ้ง
เอ๊ เฮ้เรา นี่นะคะ <laughs> ชาวบ้านนะคะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระก็ท่านก็มานะคะเดี๋ยวพระท่านก็มาเนาะ
เท
เดี๋ยวก็พระ
เน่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 
มาแล้วนะคะ
เทเราประทันยอดไอ้ประทันที่ละแต่เราไอ้เดโอนมือเป็นที่ละ เออสวัสดีค่ะพ่อ
เริ่มมาแล้วนะคะ บ้านเริ่มมาแล้วนะคะ
งานงานอะไรนี่ก็ก่อนชิโล
อ่าเดี๋ยวก็พระท่านก็จะสวดเนาะเราก็มารับพรด้วยกันนะคะแม่แม่คะนะคะ อ่าก็ขอเป็นสะพานบุญให้ค่ำคืนนี้ไปด้วยกันกับงานกฐินนะคะ อ่ะคุณยายก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็มาส่งบุญให้ท่านนะคะวันนี้รับบุญไปด้วยกันเนาะบุญกฐินก็ อ่า คุณยายก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ